ถูกใจน่าจะดู
สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปวิดีโอคลิปนี้
ลูกไปซื้อมาจากไหนจะเชื่อเยอะ
อืม เขาให้มาจากร้านค้าที่โรงเรียน ครับ ท่านผู้ชมที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ ช่องนี้ชื่อช่องว่าร้องเอง แต่งเองจ้า เรื่องราวมันน่าเบื่อนะครับ ที่ผมไปดูคนสนับสนุน
เนี่ยข้าวยุ
Entertainment Complex
ขายข้าวเลย
โทษนะครับ คุณบอก Entertainment Complex มีแต่ข้อดี พูดข้อเสียของมันมั่งสิครับ
อยากอยู่รัสเซียกัน
ผู้สนับสนุนครับ ผมขอข้อเสียของ Entertainment Complex หน่อยครับ
มีสัตว์อะไรที่รัสเซียเข้ามั่ง
ผมไม่เห็นเลยว่า Entertainment Complex จะมีประโยชน์อะไรเลย
ไม่มีเสียงส้ม
ขอได้ไหมครับ
เสียงส้มไม่มีเลย เมื่อ
ผมขอหน่อยนะครับท่าน
เปิดไปแล้ว
ผมขอดู
ลูกชอบไหมแบบนี้ ฮะ กินได้ไหม ไม่หวานใช่ไหม
ผมขอดูข้อเสียของ Entertainment Complex หน่อยได้ไหมครับ เพราะตั้งแต่ผมฟังพวกคุณพูดมาเนี่ย
ไม่มันแกะ
คนหนึ่งร้อยคนในกลุ่มของคุณนะที่สนับสนุน Entertainment Complex อ่ะ คุณพูดแต่ข้อดีทั้งหมดเลยอ่ะ ขอข้อเสียหน่อยดิครับ นะ ทุกอย่างมันต้องมีทั้งดีทั้งเสีย ถ้าคุณไม่กล้าพูดข้อเสียของมันเนี่ย เพียงเพราะคุณต้องการสนับสนุนมัน มันก็พูดยากนะครับ แล้วเรื่องตลกอีกเรื่องหนึ่งที่ผมบังเอิญได้ไปดู คนที่มาโพสต์ น่าจะเป็นคนใต้นะ เพราะลงท้ายด้วยคำว่ายอมอด้วย ขออนุญาตที่ผมไม่เอ่ยตรงๆนะครับ เดี๋ยวจะเป็นการผิดระบบระเบียบของ
ยอมอมัดอะไรอ่ะ
YouTube อีก ทีนี้ เขาพยายามจะให้เหตุผลสนับสนุนว่า ไอ้เจ้า
อ๋ออันนี้แกตาแกตาบอกว่าอร่อย
Entertainment Complex
ไอ้ยา
มันมีประโยชน์อย่างมหาศาลนะ ต่อไปคนไทยก็จะมีกินมีใช้กันไปตลอด แล้วก็
ขอกิน
ไม่มีอะไรเลยที่แหมมัน คือเขาจะบอกต่อไปคนไทยจะอยู่สบายขึ้น ประเทศเราจะมีแต่คนร่ำคนรวย ไม่มีคนยากคนจน ประเทศไทยจะตัดความสัมพันธ์กับความจนของโลกใบนี้ เอ่อ ใช้สติคิดนิดนึงนะครับ ประเทศในโลกใบนี้ทุกประเทศ ไม่มีคำว่าไม่ ไม่มีคำว่ามีแต่คนรวย มันก็ต้องมีคนจนในประเทศครับ ฝรั่งที่เรารู้จักกันเห็นก็แบกกระเป๋ามาเมืองไทย บ้านเมืองของเขาก็มีคนจน มีคนไร้บ้าน มีคนไม่มีที่ทำมาหากิน มีคนไม่มีอาชีพ มีคนตกงาน มีทุกอย่างครับ ประเทศที่เจริญแล้วมีหมดเลย ในเอเชียเราอย่างประเทศจีนเขาก็มีคนจน ประเทศอะไรนะ ญี่ปุ่นใช่ไหมที่อยู่ไกลๆออกไปอ่ะก็มีคนจน อเมริกายักษ์ใหญ่ของโลกยังมีคนจนเลยครับอ้าว แล้วอเมริกานี่ที่เขาว่าเสรีประชาธิปไตยเนี่ย คนผิวขาวกับผิวดำเขายังอยู่แยกกันเลยครับเขาไม่สามารถรวมตัวกันได้ ทำไมครับที่เขาไม่รวมตัวกันได้ เขาก็ยังไม่เอากันเองไงครับ กินข้าวครับอืม ทีนี้บังเอิญอย่างนี้ครับ ถ้าเรามองกันให้ดีๆว่า Entertainment Complex เนี่ยเวียดนามเขาจะทำ คนไทยที่มีความคิดมีสมองคิดตามผมนะครับ ให้เวียดนามทำอ่ะเป็นสิ่งที่ดีเพราะเราจะได้ดูว่ามีผลกระทบอะไรบ้างกับประเทศ ไม่ใช่มานั่งเสียดายว่าทำไมเราไม่สร้าง ถ้าคุณมาบ่นเอ๊ะทำไมเราไม่สร้างทำไมเราไม่สร้าง ก็เราให้เขาทำก่อนไง พอเวียดนามทำเสร็จแล้วถ้าเกิดเขาทำแล้วดีขึ้น คนของเขาอยู่ดีขึ้นคุณภาพชีวิตดีขึ้นความยากจนหายไปบ้านเมืองดีขึ้นถนนหนทางดูทันสมัยกว่าบ้านเรามีทุกอย่างพร้อม ค่อยทำก็ยังทัน ถ้ามีประโยชน์ แล้วเอาไอ้ไอ้ตัวคาสิโนออกไปก็จบเรื่องแค่นั้นเอง ประเทศเวียดนามอ่ะเพิ่งจะมีรถไฟฟ้ามาเมื่อ สามปีที่แล้วมั้งถ้าผมจำไม่ผิดดูคลิปวิดีโออ่ะ ของช่องอะไรผมก็จำไม่ได้แล้วครับ และมีสายเดียวด้วย ในขณะที่ประเทศไทยเรามีรถไฟฟ้ามาตั้งนานแล้วด้วยโอ้โหนับสายไม่ถูก มีทั้งไฟฟ้ามีทั้งบนดินมีทั้งใต้ดินโอ้ยระบบรางของเราเรียบร้อยหมดแล้ว เวียดนามเพิ่งมามีรถไฟฟ้าแค่สายเดียวครับ แล้วอย่างนี้จะมองว่าเขาจะแซงหน้าเราตรงไหนล่ะครับ อาหารการกินของเขาก็ราคาแพงหูฉี่ไม่ใช่เล่น เล่นเป็นหลักหมื่นหลักแสนน่ะเงินเงินสกุลดองอ่ะ แล้วของไทยก็ไม่ได้แพงขนาดนั้น หลักร้อยเนี่ย อย่างมากสุดก็หลักพันนะที่มีดราม่าเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ย อืม เพราะฉะนั้นนะครับ
จะมาจัดจริงๆ ให้เพื่อนให้รอให้เพื่อนก็รอสองคนลาตัวเองยังไม่รอ ผมยกตัวไป
Entertainment Complex อะ เอาไปปรับแก้ ไม่ให้มีคาสิโน คนที่เขาไม่เอาคาสิโนเขาอาจจะยอมรับก็ได้ แต่ผมคนหนึ่งผมไม่ยอมรับอยู่แล้ว เพราะมันไม่จำเป็นต้องมี เพราะมันไม่ได้สร้างรายได้ได้อย่างจริงจัง ถ้าในอนาคต ทุกประเทศมี Entertainment Complex ทั้งหมด คนที่สนับสนุนในตอนนี้ครับ ช่วยตอบผมหน่อยว่า เมื่อมันมี Entertainment Complex ทั้งทั้งโลก ไม่มีประเทศไหนไม่มีมีหมดเลย เอาไงอ่ะ คุณจะเอายังไงครับ ใครอะครับ ที่จะสามารถตอบคำถามข้อนี้ได้ว่า เออ เมื่อมี Entertainment Complex แล้ว มันดียังไง มันดีแบบไหน
มา อะไรล่ะ
เพราะว่า Entertainment Complex เนี่ย ผมบอกเลยนะ คุณสร้างไปในวันนี้ วันข้างหน้าก็เจ๊ง เพราะหลาย ๆ ประเทศช่วยกันสร้างไปหมด โลกใบนี้มีแต่ Entertainment Entertainment Complex เต็มไปหมดเลย ใครก็สร้าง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  กำไรไม่มีครับ ขาดทุนยับ หัวคิดตรงเนี้ยไม่มี สนับสนุน บอกว่าเดี๋ยวต่อไปประเทศไทยเราจะไม่มีคนจน มีแต่คนรวย อ้าว
แน่ไหม
เอาอะไรมา มา มา มาวัดนะครับ ปิ่นโตหรือว่าไม้บรรทัดเมตร หรือว่าเอาตลับเมตรมาวัด อืม
หรือว่าเอาลูกบาศก์เมตรมาวัด
มันวัดอะไรไม่ได้เลย ถ้าคุณบอกว่าต่อไปประเทศไทยเราจะไม่มีคนจนแล้ว เพราะเรา เราทำเรื่องของ Entertainment Complex ขึ้นมา แล้วคิดว่าคน คนจนจะไม่มี มันก็ยังมีต่อไป เผลอๆมันอาจจะเป็นหนักกว่าเดิมอีก แล้วเซียนพนันในประเทศไทยก็บ่นอีกว่า อยากเล่นแต่เล่นไม่ได้ เพราะมีกติกาห้ามคนที่มีรายได้ต่ำกว่า ห้าสิบ ล้านเข้าไปเล่นในคาสิโน ทำไงอ่ะ ก็อดไปดิ เพราะฉะนั้นผมอยากจะพูดถึงตรงนี้นะครับว่า ยังไงก็แล้วแต่ ผมคนหนึ่งผมไม่สนับสนุนให้มี Entertainment Complex เพราะมันไม่เกิดประโยชน์จริงๆ เอาเป็นว่า ประมาณนี้เนาะ ใครมีความคิดเห็นอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิป วิดีโอเลยนะครับ อ่ะ ผมขอทิ้งท้ายด้วย หมายเลขบัญชีเดิมแล้วกัน ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงษ์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงษ์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้นนะครับ ไม่สนับสนุน Entertainment Complex ถ้ายังไม่เอาคาสิโนออก แต่ถ้าเอาคาสิโนออกค่อยมาคุยกันในโอกาสหน้านะครับ โอเคครับ ยาวประมาณนี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวผมขอกินข้าวต่อแล้วกัน พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ